กดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ กลับมาอีกแล้วสำหรับคอนเทนต์ What If โดยคราวนี้จะเป็นของอุลตร้าแมนมั่งนะครับ แล้วตัวละครที่ผมจะเอามาแต่งคราวนี้เป็น story ที่แต่งและคิดได้ยากมากๆ เรื่องนั้นก็คือหาก Belial ไม่ถูกปู่คิงขังไว้ในคุกอวกาศ จะเกิดอะไรขึ้นกับจักรวาลอุลตร้าแมน แม้นี่จะเป็นการเปลี่ยนเนื้อหาโดยเริ่มจากส่วนเล็กๆ แต่หากมันเปลี่ยนไปก็อาจจะทำให้เกิดความเป็นไปได้มากมาย จนผมอาจจะแต่งไม่ถูก เพราะว่ามันชวนให้คิดได้หลายแบบมากๆ เนื่องจากตอนที่ Belial ถูกคิงขังในไทม์ไลน์หลัก เป็นเนื้อหาก่อนอุลตร้าแมนรุ่นแรกจะลงไปประจำการบนโลก และเกิดก่อนอุลตร้ากาแล็กซี่ศึกสัตว์ประหลาดพิทักษ์โลก ก่อนภาคกำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่ ทำให้การที่ Belial ไม่ถูกขังเนี่ย มันจะกระทบหลายเหตุการณ์อย่างแน่นอน ผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากเกินไป อย่างแรก Belial มีโอกาสหนีคิงทันไหม ผมว่าก็ ห้าสิบห้าสิบ ครับ เพราะคิงเนี่ยทรงพลังมากกว่า Belial แน่นอน ในตอนนั้นป๋าเบเขามีแค่กีก้าแบทเทิลไลเซอร์กับเลบัตที่สิงอยู่ในร่าง ยังห่างชั้นกับปู่คิงถ้าจะซักกันตรงๆ แต่ไอ้เรื่องหนีเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีโอกาสหนีนะครับ หากในตอนนั้นป๋าแกคิดการไกลจะถอยไปเพิ่มพลังให้ตัวเองเพื่อที่ภายหลังคิงจะไม่สามารถขวางทางป๋าได้เนี่ย ป๋าก็คงหาทางหนีได้นะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คือตอนนั้นต้องรู้ด้วยนะครับว่าป๋าเขาไม่ได้คลุ้มคลั่งอยู่ ยังมีสติพอคิดวางแผนได้อยู่ แม้ Belial จะหนีไป แต่ว่าเนื้อหาช่วงยุคโชวะเนี่ยก็อาจจะไม่กระทบอะไรมากมายนัก เพราะ Belial คงจะไปซุ่มฝึกวิชาต่อสู้ ฝึกการเป็นเลโอนิก หรือไปสร้างอุปกรณ์กองทัพมาเสริมเขี้ยวเล็บให้กับตัวเอง ซึ่งมันต้องใช้เวลาอย่างยาวนาน กว่าจะมาล้างตาใหม่ในรอบที่สองได้ ทำให้เหล่าพี่น้องอุลตร้าน่าจะมีจังหวะไปทำภารกิจปกป้องโลกของเรา แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ศัตรูของพี่น้องอุลตร้าอาจจะไม่ได้มากมายนัก เพราะหลายคนในจักรวาลอุลตร้าแมนเนี่ยรู้ดีว่าป๋า Belial นั้นทรงพลังและน่ากลัวแค่ไหน ทำให้พวกวายร้ายระดับกลางๆหรือกับพวกปลายแถวเนี่ยไม่กล้าขยับเขยื้อนอะไรมากมายนัก และมีความเป็นไปได้ที่เลบลัดจะให้กำเนิดเลโอนิกคนอื่น เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นแค่ลูกไล่ให้กับ Belial มีหน้าที่ไปขัดแข้งขัดขานักรบอุลตร้าเพื่อให้ Belial ไม่ถูกรบกวนในตอนฝึก แล้วถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นช่วงอุลตร้ากาแล็กซี่ศึกสัตว์ประหลาดพิทักษ์โลกก็จะมีเนื้อหาที่เปลี่ยนไปขนาดใหญ่มากๆ หรือมีความเป็นไปได้ว่าจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ เพราะเลอาจจะไม่ได้เกิดมาหรือเกิดมาเพื่อเป็นแค่ลูกไล่ป๋าเบเท่านั้น ไม่มีเหตุผลที่ต้องเป็นพระเอกคนใหม่ เลโอนิกแบทเทิลก็ไม่น่าจะสามารถเกิดขึ้นได้ ส่วนพวกเลโอนิกฮันเตอร์หรือชาวเพดันในอนาคต ก็อาจจะมีตัวตนและย้อนเวลามากำจัดเลโอนิกตามเดิม แต่คราวนี้มันก็คงจะพุ่งเป้าไปที่ Belial เลโอนิกที่เก่งกาจที่สุด แล้วก็คงจะโดน Belial กำจัดอย่างรวดเร็ว ทำให้ป๋า Belial ได้รับการฝึกฝนที่ดีมากๆ เพราะคิงโชแบล็กเนี่ยก็เป็นหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งไม่น้อยเลยนะครับ เหมาะแก่การเป็นกระสอบทรายทดสอบวิชาใหม่ๆให้กับป๋า Belial แต่ก็มีโอกาสที่เลโอนิกฮันเตอร์จะไม่เกิดนะครับ เพราะว่าไทม์ไลน์มันไม่เดิมเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ผมก็ไม่มั่นใจมากเท่าไหร่นะครับผม เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันมีความเป็นไปได้มากมายเลยกับไอ้ story What If นี้ของ Belial ตัวละครที่บทบาทจะต้องต่างจากเดิมชัวร์ๆก็คือเลบาทอสอาจจะถูกเลบัตสั่งมาให้เป็นลูกน้องมือขวาของป๋าเบเลียลเพราะหมอนี่ก็เป็นเลโอนิกที่มีฝีมือดีไม่น้อยนะครับเหมาะจะเป็นมือขวาให้กับป๋าเบเลย ส่วนเบเลียลที่ไปฝึกมาจะมีความเก่งแค่ไหน ผมมั่นใจว่าเจ้าตัวน่าจะโหดกว่าที่เราเห็นในภาคกำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่แน่นอน ส่วนสัตว์ประหลาดทั้งหนึ่งร้อยตัวเนี่ยอาจจะมีแต่พวกไคจูรองบอสหรือระดับบอสเพียวๆเลยก็ได้ และพวกมันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ ที่ผมคิดแบบนั้นก็เพราะว่าเบเลียลเนี่ยเป็นคนฉลาดนะครับ ถ้าดูในภาคจักรพรรดิทมิฬกับภาคอุลตร้าแมนจีเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดหน่อยว่าป๋าแกเนี่ยฉลาดแค่ไหน และสิ่งของที่ป๋าเบเลียลสร้างแต่ละอันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของกระจอกกระจอกเลยนะครับ แล้วพอไปปะทะกับเหล่านักรบอุลตร้าครั้งที่สองผมว่าครั้งนี้หนักกว่าครั้งแรกแน่ๆเพราะเบเลียลจะแข็งแกร่งขึ้นมากไม่มีนักรบอุลตร้าคนไหนใส่เดี่ยวกับเบเลียลตรงๆได้ แถมเจ้าตัวอาจจะมีกองกำลังเลโอนิกฝีมือดีคนอื่นๆมาเสริมอีก ทาโร่อาจจะต้องใช้พลังซูเปอร์อุลตร้าแมนเพื่อหยุดเบเลียลเอาไว้หรืออาจจะต้องถึงขั้นใช้เมบิอุส Infinity Brave เข้าชน แต่จะใช้พลังไหนผมก็ว่าชนะเบเลียลไม่ได้หรอกครับ มากสุดก็ทำให้เบเลียลถอยไปก่อน และทาโร่ก็จะไม่ได้ต่อยกับเบเลียลที่คุกอวกาศทำให้เดวิลสปิตเตอร์เนี่ยไม่น่าจะมีโอกาสได้เกิดขึ้นมา กลับมาที่ส่วนสำคัญต่อเพราะหากเบเลียลเก่งขึ้นมอนสโหลดแต่ไคจูโหดๆมีเลโอนิกคนอื่นมาคอยช่วยก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่นักรบอุลตร้าจะเอาชนะได้แม้จะมีขุมพลังขั้นเทพอยู่ก็ตาม และผลจากสงครามครั้งนี้ดาวอุลตร้าจะต้องได้รับความเสียหายอย่างมากมีนักรบอุลตร้าโนเนมถูกสังหารไปมากมายเหมือนตอนเอ็มเพอเรอร์บุกครั้งแรก ส่วนนักรบอุลตร้าที่เรารู้จักกันดีก็อาจจะบาดเจ็บสาหัสกันหลายคน สาเหตุที่เบเลียลจะต้องถอยเนี่ยก็ใช่ก็ไม่ใช่เพราะถอยเพราะสู้ไม่ได้นะครับแต่พอนักรบอุลตร้าอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมไม่อาจจะขวางทางเบเลียลได้อีกจึงไม่มีความจำเป็นจะต้องสู้ต่อไปให้เสียเวลา และหลังจากนั้นป่าก็คงจะอาละวาดทำลายดาวไปทั่วจักรวาลเพื่อประกาศศักดาความแข็งแกร่ง ส่วนศาสดาซีโร่จะได้กลับมาปกป้องดาวอุลตร้าไหมผมว่ายังไงก็ได้กลับมาอยู่แล้วครับแต่คงจะไม่สามารถชนะเบเลียลเหมือนกับในภาคกำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่ เพราะนี่ไม่ใช่เบเลียลที่โดนขังในคุกอวกาศอย่างยาวนานแต่เป็นเบเลียลที่ขัดเกลาตัวเองมานานหลายปีแม้ซีโร่จะได้รับการฝึกฝนอย่างหนักจากเลโอแต่คงจะเป็นคู่มือให้กับเบเลียลเวอร์ชันนี้ไม่ได้ แล้วพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยเหล่านักรบอุลตร้าที่เรารู้จักกันดีรวมถึงศาสดาซีโร่ต้องฝึกฝนกันอีกเยอะเพื่อจะหาทางชนะเบเลียลให้ได้โดยเฉพาะเมบิอุสกับซีโร่ ซึ่งซีโร่ในไทม์ไลน์นี้ก็มีสิทธิ์จะถูกเลือกจากพลาสมาสปาร์คและปลดล็อกทวินซอร์ดอาวุธที่ทรงพลังอีกชิ้นหนึ่งและมีบิวสก็จะมีบทบาทร่วมรบเคียงข้างซีโร่บ่อยครั้งเพราะว่ามีร่าง Infinity Brave ที่ทรงพลัง แต่มันจะทำให้เหล่าอุลตร้าแมนชนะเบเลียลไหมผมก็ไม่มั่นใจอีกครับ เพราะเบเลียลอาจจะสามารถสร้างอุปกรณ์เจ๋งๆอย่างไรเซอร์กับไคจูแคปซูลก่อนหน้าฮิคาริก็เป็นไปได้ หรืออาจจะสร้างกองทัพจักรกลแบบในภาคเบเลียลจักรพรรดิทมิฬแต่โหดเก่งกว่าเดิมก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือเหตุการณ์สำคัญของซีโร่ตั้งแต่ภาคเบเลียลจักรพรรดิทมิฬเนี่ยจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทำให้ซีโร่ไม่ได้ Ultimate Aegis อุลตร้าแมนซาก้าอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมา Shining Zero ก็อาจจะไม่มีให้พวกเราเห็น แม้จะเดาแบบนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะสามารถเป็นแบบอย่างที่ผมว่าไปได้ไหม เพราะคิงเนี่ยอาจจะพูดถึงขุมพลังอันทรงพลัง และบอกให้ซีโร่ไปตามหา รวมถึงการตามหาอุลตร้าแมนคนอื่นๆมาร่วมรบด้วย จนทำให้ซีโร่เนี่ยไปได้ Ultimate Aegis โดยบังเอิญก็เป็นไปได้ และต่อให้ซีโร่จะเดินไปจักรวาไปจักรวาลอื่นๆ และได้ Ultimate Aegis มาครอบครองเนี่ย ก็ใช่ว่าจะสามารถตั้งกลุ่ม Ultimate Force Zero ได้นะครับ เพราะมันไม่มีเหตุผลให้กูเลนไฟเยอร์ มิเลอร์ไนท์ แจนบอดแจนไนมาร่วมสู้รบด้วย แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ซีโร่จะชวนอุลตร้าแมนที่ไม่ได้อยู่บนดาวอุลตร้ามาช่วยกันโค่นล้มเบเลียลแทน ส่วนจุดจบนี่ผมมองได้สองแบบครับ ก็คือเบเลียลกับนักรบอุลตร้าปะทะกัน แต่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถโค่นล้มฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบถอนรากถอนโคนได้ ทำให้มันเป็นสงครามที่ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ส่วนถ้ามองในแง่ดีเบเลียลก็อาจจะพ่ายแพ้ แต่ฝั่งนักรบอุลตร้าอาจจะต้องทุ่มสุดหน้าตัก กว่าจะถอนรากถอนโคนกองทัพเลโอนิกจนหมดสิ้น และจบด้วยการที่เหล่านักรบอุลตร้าบางคนอาจจะเจ็บหนักจนต้องรักษาตัวนานมากๆ หรือไม่ก็เข้าร่วมรบไม่ได้อีกเลย แล้วมันก็อาจจะทำให้อุลตร้าแมนจีดเนี่ยไม่ถือกำเนิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะหากเบเลียลเป็นยอดเลโอนิกมีกองทัพเลโอนิกฝีมือดี ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องสร้างตัวอุลตร้าแมนจีด แต่ผมก็ไม่มั่นใจในจุดนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะ What If ของเบเลียลเนี่ยมันแต่งได้ยากมากๆเลยนะครับผม หากผมทำได้ไม่ดีเนี่ยก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งไว้เลย ส่วนทุกท่านคิดว่าเหตุการณ์ต่างๆมันจะเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยตอบในคอมเมนต์อย่างแน่นอน